โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนฮะ ก็อยู่กับผม Pon TripleP ครับ ทางด้านหลังเนี่ย ผมจะมาพรีวิวรถรุ่นใหม่ครับ ที่น่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ก็คือตัว Great Wall Motor Tank ที่จะเป็นรหัส hev Hybrid แบบไม่มี Plug-in นะครับ เป็นตัว ห้าร้อย แล้วก็รุ่น Ultra เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวผมพามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของตัว Great Wall Motor Tank ห้าร้อย กันนะครับ ซึ่งคันที่เราถ่ายพรีวิวนี้จะเป็นรุ่น Top Ultra แล้วก็ตัวถังของเขาครับในประเทศไทยที่มีวางจำหน่ายเนี่ย จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด hev เท่านั้นนะครับ เพราะว่าบน global platform ของเขาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นพื้นฐาน powertrain ครับ ก็คือตัวที่เป็นเอ่อเครื่องยนต์ปกติ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮบริด hev คันนี้ครับ แล้วก็รวมถึงมีตัวที่เป็นไฮบริดแบบ plug-in พี เอช อี วี ด้วย แต่เท่าที่ทราบตอนนี้ครับ รหัสตัว Tank ห้าร้อย เนี่ย ในประเทศไทยเราจะจำหน่ายที่เป็นตัว ห้าร้อย hev เพียงเท่านั้น ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกครับ ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่าแท้งเป็นสายแท้งครับ ดังนั้นเขาจะเน้นลุคทัฟดุดันด้วยเส้นสายที่ออกไปทางโทนเหลี่ยมนะครับ ก็จะดูเป็น SUV ที่เรียกว่าลุย แต่ก็คงความพรีเมียมอยู่ด้วยกันหลายจุดเลย อย่างตัวชุดไฟหน้าครับ ก็เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้า ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟ following home ให้ด้วย ด้านล่างฮะก็เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีการตัด trim นี่ครับ trim โครเมียมออกมานะครับ ลากผ่านตัวเส้นกันชนด้านหน้า แล้วก็ตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ของเขาครับ เป็นซี่แนวนอนฮะ แล้วก็โลโก้ตัว T ที่ย่อมาจากแท้งเนี่ยคือใหญ่มากใหญ่เริ่มเทิมเลยฮะนี่ ประมาณฝ่ามือหนึ่งของผมได้เลยฮะ ใหญ่กว่าอีก แล้วก็มีกล้องครับที่อยู่ทางด้านใต้โลโก้ ขยับมาทางด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวรถครับจะเห็นล้ออลลอยขนาดใหญ่เลย ให้มา ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับ ลายแบบ multi-spoke สวมยางครับ ไซส์ สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ ครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะช่วงบริเวณซุ้มล้อของเขาเนี่ย คือมันอาจจะดูเรียบๆ แบนๆ ไปสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าตัวช่วงคิ้วซุ้มล้อของเขามันแบบไม่ได้มีมุมหรือที่เป็นโป่งออกมาให้มันดูมีมิติมากนัก อ่า ชุดกระจกมองข้างมาพร้อมแถบไฟเลี้ยวในตัวครับ แล้วก็มีกล้องสำหรับประมวลภาพ สามร้อยหกสิบ องศา มือจับประตูแล้วก็ทางด้านบนเนี่ยจะมีตัวราวหลังคามาให้ด้วยครับ โดยจะมีตัวเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามมาให้ และนอกจากนั้นครับก็มี Panoramic Glass Roof ด้วยนะ อ่า ก็คือเป็นหลังคากระจกแบบเปิดได้นะครับอันนี้ มันจะมีจุดต่อมานิดนึงครับที่ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เป็น detail ที่ดีทีเดียวก็คือว่าด้วยความที่รถมันสูงมากขนาดนี้ครับ เวลาก้าวขึ้นลงรถอาจจะลำบาก ถ้าเกิดเราเปิดประตูครับ นี่เลย ชายบันไดครับ มันจะสไลด์เปิดออกมาให้แบบอัตโนมัติ แล้วก็เวลาปิดประตูครับ มันก็จะสไลด์เก็บให้เลย อันนี้ถือว่าดีงามแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้มากๆ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งจะเป็นเส้นไฟในแนวตั้งครับผม เป็นสองเส้นแนวตั้งด้วยกัน นี่ก็คือโลโก้ ห้าร้อย hev ที่บ่งบอกตัว Powertrain ของเขานะครับ และด้านหลังครับ ด้วยความเป็นรถแนวสายลุยแบบจริงจังเช่นนี้ฮะ ก็จะมีตัวกรอบครอบล้ออะไหล่มาให้ด้วยครับ ขนาดแบบใหญ่โตมหึมามากๆ พร้อมโลโก้ GWM Tank และนี่ฮะ กล้องของเขาครับจะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านใต้ ตัวที่ครอบชุดล้ออะไหล่ ส่วนเพลทป้ายทะเบียนรถนะครับ ที่ติดตั้งป้ายทะเบียนรถเนี่ย มันจะขยับมาเยื้องทางด้านซ้ายของตัวฝากระโปรงท้ายครับ และนี่มีโลโก้ Great Wall Motor Tank ให้ด้วยครับ ส่วนทางด้านล่างฮะ ก็จะเป็นขอบกันชนที่เป็นสีเงิน ลักษณะแบบเป็นตัวกันกระแทกทางด้านล่าง แล้วก็ทางด้านบนครับจะมีครีบสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาด้วยครับ เดี๋ยวลองเปิดประตู นี่ครับ ด้วยระบบไฟฟ้า นี่ฮะ จะเป็นการเปิดออกทางด้านข้าง ประตูนี่จะบานใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีนี่ช่องวางของยาวๆให้อยู่ด้วย แล้วก็นี่ครับ พื้นที่เก็บของอย่างที่บอกกันว่าเป็น SUV เจ็ด ที่นั่งเนี่ย มันแทบจะไม่มีเหลือพื้นที่วางของตอนท้ายเลยนะครับ เพราะเกิดเราพับเบาะมาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมันจะเหลืออยู่เนี่ยครับ ประมาณแค่นี้ฮะ ประมาณคืบหนึ่งเอง แต่ถ้าเกิดเรากดนี่ครับ ขยายในส่วนของตัวพื้นที่เบาะครับ ก็จะได้ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากขึ้นครับ แต่ก็ต้องพับเบาะแถวสามราบลงไปนะครับ ซึ่งเบาะแถวสองเนี่ยจริงๆก็สามารถพับได้แต่พอดี อันนี้ผมรีบนิดนึงเลย พับไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ ทางฝั่งขวาตรงนี้ครับจะมีช่องจ่ายไฟที่เป็นแบบหัวปลั๊กเสียบเลยจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่า ภายในห้องโดยสารครับ อันดับแรกเลยก็จะเห็นตัวเบาะหนังครับ สีดำแล้วก็มีการเดินด้ายรูตรงบริเวณตรงกลางที่เรานั่งครับ ก็เพื่อแบบช่วยระบายเรื่องของอากาศอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้ว texture มันนี่ผมลองนั่งแล้วถือว่านุ่มนั่งสบายมากดีทีเดียวครับ แน่นอน SUV หรู Luxury เช่นนี้ครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวปรับด้วยไฟฟ้าแบบครบทุกทิศทางเลย เข้ามาดูภายในพื้นที่ห้องโดยสารกันต่อครับ จะพบกับการตกแต่งที่ถือว่าสวยงามและดูหรูหรา ซึ่งอาจจะดูขัดกับภายนอกที่ดูลุคทัฟหน่อยครับ ภายในนี่จะตกแต่งทริมที่เป็นแบบลายไม้อย่างเงี้ยฮะ ลายไม้ด้านๆ และตรงตัวชุดพลาสติกเนี่ยมันจะทำคล้ายกับแบบว่าเวลาเรามองท้องฟ้าครับ ก็จะเห็นแบบดาวอะไรพวกนี้ ชุดหน้าจอก็จะเป็นจอ Infotainment ที่ต้องเรียกว่าขนาดใหญ่เลย เพราะว่าเขาให้มาถึง สิบสี่จุดหก นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็รองรับพวก Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีระบบนำทาง ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ให้แบบครบครันเลย แล้วก็สามารถดูในส่วนของตัวสถานะข้อมูลของตัวรถได้ ชุดเครื่องเสียงครับ เป็นของ Infinity ให้มาลำโพงถึง สิบสอง ตำแหน่งครับ แล้วจุดที่น่าสนใจก็คือมีระบบ Amplifier แบบอิสระมาให้ด้วย และตัวระบบปรับระดับเสียงอัตโนมัติ ซึ่งจะปรับตามความเร็วของตัวรถที่วิ่งอยู่ ตัวพวงมาลัยครับ ก็เป็นลักษณะแบบ สาม ก้าน พร้อมโลโก้ตัว T ตรงกลางขนาดใหญ่ฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมด้วย นี่แป้น Paddle Shift ให้ด้วยครับ ตัวชุดมาตรวัดครับ เป็นจอดิจิตอลแสดงผลแบบสี สิบสองจุดสาม นิ้วครับ ก็แสดงรายละเอียดแบบพื้นฐานข้อมูลการขับขี่ ถือว่าครบครันเลยนะ แล้วทางด้านบนตรงนี้ฮะ ก็มีจอแบบ เอช ยู ดี Heads Up Display ให้ด้วย ด้านบนครับจะเป็น Panoramic Glass Roof คือสามารถเปิดได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ สามารถเปิดได้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลังคาเพียงอย่างเดียว สามารถยกเปิดได้ครับ สไลด์ มาดูกันต่อที่รายละเอียดชุดคอนโซลตรงกลางกันบ้างครับ ถัดลงมามันจะเป็นแผงช่องแอร์นะ แล้วก็มีนาฬิกาที่เป็นแบบอนาล็อก ตรงกลางเล็กๆตรงนี้ครับ โอ้โห ยิ่งทำให้ตัวรถดูพรีเมียมหรูหรามากๆ พร้อมโลโก้ GWM Tank เสร็จตรงแผงตรงนี้ครับ แผงควบคุมตัวระบบเครื่องปรับอากาศ ช่องตรงนี้ อ่ะ เรากดสไลด์ขึ้นไปครับ จะเจอกับ Wireless Charger กดอีกหนึ่งทีครับ เป็นสไลด์ปิดลงมา แล้วก็ตำแหน่งเกียร์อันนี้ต้องถือว่าดูแปลกตามากๆ เป็นลักษณะแบบเกียร์ไฟฟ้าครับ ใช้โยกปรับ พี อาร์ เอ็น ดี เอา ดูแล้วคล้ายๆกับแบบคอนโซลของแบบเครื่องบินนะครับ ด้านข้างอ่ะก็มีในส่วนของปรับอากาศเบาะ จอแบบนี้ฮะ สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถแสดงผลได้แบบ ครบเลยรอบตัวรถ อันนี้ Parking Brake Auto Brake Hold ปรับระบบขับเคลื่อนครับผม เพราะคันนี้เป็นขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ แล้วก็ชุดกุญแจแบบ Keyless ครับ ก็นี่มีโลโก้ตัว T อยู่ตรงกลางเลย ทางด้านหลังครับ ก็มีปุ่มสัญญาณกันขโมย ล็อก ปลดล็อก แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็พอเปิดนี่ครับ คอนโซลที่เท้าศอกขึ้นมาฮะ จะพบกับช่องพอดีอันนี้แสงน้อยนิดนึงนะ มันจะเป็นช่องวางของทางด้านในครับ ลึกพอประมาณ แล้วก็มีตัวช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ อยู่ให้ทางด้านในด้วยครับ สไลด์เปิดตรงนี้มาจะเป็นช่องวางแก้วสองตำแหน่ง คันนี้นอกจากจะมีในส่วนของตัว เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้วครับ ก็มีตัวปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วย รวมไปถึงการ Cruise Control อ่ะ มันจะอยู่ทางด้านล่าง พามาดูภายในตำแหน่งห้องโดยสารตอนกลางกันบ้างครับ เข้ามาเราจะพบกับนี่ช่องคอนโซล ตรงนี้ครับ จะมีตำแหน่งแอร์ แล้วก็สามารถแยกปรับ เครื่องปรับอากาศ อุณหภูมิ แยกโซนจากทางด้านหน้าได้เลย นี่ครับ สามารถ โอ้โห เรียกว่าแยกอิสระเลยนะ เปิดปิดทั้งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวา ช่องด้านล่างตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ขนาดเล็กลงไปได้ มีพอร์ตจ่ายไฟ Type C Type A แล้วก็จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วเราสามารถปรับในส่วนของตัว เบาะนั่ง ฝั่งซ้ายทางด้านหน้าเนี่ยครับ ด้วยแผงทางด้านข้างตรงนี้ได้เลย นอกจากนั้นครับ ช่องแอร์ยังมีให้ที่บริเวณ ด้านหลังเสา B ขึ้นมาด้วยนะครับ และด้วยความที่เป็นรถ Luxury SUV หรูเจ็ดที่นั่ง จะมีม่านบังแดดในส่วนของอตอนหลัง ตรงกลางนี้มาให้ด้วยครับ ลองมาดูตำแหน่งเท้าแขน ผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างครับ นี่พับลงมา สามารถกดตรงนี้ครับ จะสไลด์ออกมาเป็นช่องวางแก้วให้สองตำแหน่งด้วยกัน นอกจากนั้นครับ เบาะแถวสองตรงกลางนี้ยังสามารถ เลื่อนสไลด์เพื่อขยาย เพิ่มพื้นที่โดยสารตอนหลังให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับ หากมีคนที่จะต้องนั่งแถวสาม พามาดูภายในห้องโดยสาร ตอนหลังสุดกันครับ อันนี้พอดีผมพับเบาะราบไว้อยู่นะ จริงๆสามารถปรับขึ้นได้โดย นี่ครับปุ่มปรับไฟฟ้า สามารถกด เพื่อยก เบาะขึ้นมาได้ แต่ว่าพอปรับด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันจะเคลื่อนตัวช้าสักหน่อย ตำแหน่งผู้โดยสารแถวสามเนี่ยครับก็ยังมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีงามเพราะว่าถ้าจะรับช่องแอร์จากบริเวณคอนโซลตำแหน่งที่เท้าแขนตรงกลาง มันอาจจะแอร์เป่ามาไม่ถึงครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้ด้วยสองช่องซ้ายและขวา โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเปิดฝากระโปรง เราสามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะครับ อ่าเพราะมีตัวสปริงโช้คมาให้ จะพบกับขุมกำลัง Powertrain ที่เป็นรหัส hev ก็คือประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มาพร้อมตัว เทอร์โบแปรผัน วี จี ที แล้วก็ถ้าเกิดทำงาน ให้กำลังร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันครับ จะให้กำลังแรงม้าสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ torque ออกมาถึง หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร โดยจะส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ ดี เอช ที และนอกจากนั้นครับ จุดที่มันดีงามมากอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวโหมดขับขี่ครับ Driving Mode เนี่ยมีให้เลือกปรับได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด รูปแบบเลยทีเดียว โอเคก็จบลงแล้วครับกับการพาพรีวิวเจ้า Tank ห้าร้อย รุ่น Ultra แล้วก็เป็นขุมกำลัง hev คันนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วย แล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ